สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรลัคนามังกร ประจำวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน ปี 63 เรื่องราวพวกนี้สามารถสลับกันได้ หากคุณไม่ต้องการให้สลับคุณสามารถมาดูดวงส่วนตัวได้ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะคะ ภาพรวมของชาวราศีมังกรเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีการทะเลาะกันอันเนื่องมาจากบุคคลที่ 3 บุคคลที่ 3 จะเป็นใครก็ได้ เช่น เพื่อน พ่อแม่ ลูก หรือมือที่ 3 ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยากขึ้นเรื่อยๆไพ่ขึ้นมาว่าบางทีตัวคุณก็จะรู้สึกว่า มีการคิดมาก บางทีคุณอาจจะไปได้ยินคำพูดของเพื่อนคุณว่า เออฉันเห็นแฟนของเธอเดินกับคนอื่นอยู่ อะไรแบบนี้แล้วคุณก็มาคิดมากทั้งที่ความจริงเขาอาจจะไม่ได้มีใครก็ได้ มันอาจจะเป็นธุระบางอย่างที่เขาจำเป็นจะต้องไปเดินด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่ามีการพูดยุยง แล้วก็คุณก็ดันเชื่อคำพูดของเขา ทีนี้จะมีพลังงานของการทะเลาะกันเกิดขึ้นแบบรุนแรงพอสมควร ในลักษณะที่เขาเองยังไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรผิด แต่อย่างที่บอกว่าเรื่องราวมันสลับกันได้ ตรงนี้มันอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีคนอื่น หรือว่ามีบุคคลที่3เข้ามาทำให้เขาคนนั้นต้อง มาคุยกับคุณ มาเคลียร์กับคุณ ทำให้เรื่องราวมันแย่ลงหรือว่ามันเหนื่อยขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของเขาคนนั้นกันว่าเป็นยังไง ภาพรวมของเขาคนนั้นคือเขารู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในสถานะอะไรกันก็แล้วแต่ แต่ว่ามีความอึดอัดเกิดขึ้น เหมือนเขาพยายามที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม แต่ว่ามีเขาอยู่คนเดียวที่พยายาม เขาเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ดูเหมือนกับคุณไม่ได้สนใจเขาเลย มันเป็นในลักษณะที่เขาต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของคุณเอง หรือต่อสู้กับคนคุยคนอื่นของคุณเพื่อที่จะแย่งคุณมาให้ได้ หรือจะทำให้เขาชนะใจคุณให้ได้ ทีนี้บางทีเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาทำอะไรผิดมากไหม หรือว่าเป็นในลักษณะที่เขาต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรไหม เพื่อทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้น เพราะดูเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำในตอนเนี้ย คุณไม่รับรู้อะไรเลย คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับสิ่งเหล่านั้นเลย ภาพรวมดูเหนื่อยอะค่ะ ดูเขาเหมือนกับว่า พยายามเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับคุณสักที หรือคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่ คุณพร้อมทุกอย่าง คุณมีตัวเลือก คุณมีอย่างอื่นให้สนใจมากกว่าเขา คุณก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมาโฟกัสกับเขา เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูอนาคตกัน เมื่อกี้เป็นการพูดคร่าวๆของภาพรวมปัจจุบันนะ อนาคตของคุณกันก่อน อนาคตของคุณเนี่ยดูเหมือนจะตกลงกับเขาได้ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์เหมือนกับมีการหวังผลประโยชน์บางอย่าง น่าจะเป็นที่คุณเองอะที่หวังอะไรบางอย่างจากเขา คำว่าผลประโยชน์เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเชิงแย่นะคะ มันอาจจะเป็นการหวังว่าเขาจะดูแลคุณได้ เขาจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในลักษณะที่เขาจะมาหวังความสัมพันธ์เชิงลึกซึ้งกับคุณอย่างเดียว เขาจะมาหวังเงินของคุณ ไม่ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แหละ แต่ว่าไม่อยากให้คิดร้ายขนาดนั้นนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าตัวคุณจะมองเขามากขึ้น ตัวคุณจะให้ความสนใจกับเขามากขึ้น สำหรับรักระยะไกลมีโอกาสที่จะเดินทางมาหากันเช่นกันนะ แต่ว่า หลังจากให้โอกาสแล้วคุณก็ดันรู้สึกเบื่อเขาอีก มันคล้ายกับว่าโอเค ฉันให้โอกาสเธอ แต่เธอทำตัวเหมือนเดิมเลย เธอแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันเลยทำให้ฉันรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันให้โอกาสถูกไหมเนี่ย ทำไมฉันถึงต้องมาให้โอกาสคนอย่างเธอด้วยนะคะ บางทีอะตรงนี้มันอาจจะเป็นแค่ความคาดหวังของคุณเองก็ได้ที่มันสูงเกิน ต้องดูอีกทีว่าคุณหวังไว้เยอะเกินไปกว่าที่คนปกติเขาจะทำได้หรือเปล่า การหวังไว้สูงมากแล้วเขาทำให้ไม่ได้คุณก็ไปผิดหวังเขา ทั้งๆที่จุดเริ่มต้นมันอาจจะเป็นเราก็ได้ที่ดันไปคาดหวังเขาเอง เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่หวังได้หรือเปล่า อย่างนี้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นลองดูสักหน่อยนะคะ มาดูของเขากันว่าในอนาคตเป็นยังไง โอเค ในอนาคตนะคะ เขาจะมีความอดทนกับคุณที่น้อยลง คือถ้าคุณยังเล่นตัวอยู่แบบนี้ หรือว่าทำอะไรให้เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาอะ เขาก็จะไปสนใจคนอื่นแทน เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเองก็มีคนเข้าหาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณจะมีตัวเลือกอย่างเดียวนะ แต่ คนที่เขามีเข้าหาเนี่ย พูดยังไงดี คือคนที่เข้าหาเขาอะ เขาดันไม่สนใจ เพราะว่าเขามีคุณ เหมือนใจเขาอะเลือกคุณ มันเลยทำให้เขาทุ่มเทให้กับคุณ แต่พอเขาเห็นว่าผลตอบรับมันไม่ดี ก็คือคุณไม่แสดงอะไรออกมาให้เขาเห็นเลยว่าคุณก็ชอบเขา หรือมีใจให้กับเขาด้วย เขาก็จะไปสนใจคนเหล่านั้นที่มาเข้าหาเขาแทนนะคะ มันคล้ายกับว่า ถ้าคุณไม่ทำดีตอบโต้เขา เขาก็จะไม่ทำดีตอบให้กับคุณ ความสัมพันธ์เลยอยู่ในลักษณะเหมือนกับว่าสู้กัน เหมือนประชดประชันกัน แต่จริงๆอ่ะคนเริ่มก็คือคุณนะคะ คุณดันไม่ไปสนใจเขาก่อนเอง มันก็เลยทำให้ภาพรวมเป็นอย่างเงี้ย เขาจะมีการให้โอกาสครั้งสุดท้ายกับคุณก็คือเขาจะพยายามทำตัวเหมือนเดิม แต่ว่าทำให้คุณพยายามแสดงออกมามากขึ้น ซึ่งถ้าคุณยังไม่แสดงออกให้เขารับรู้ เขาก็จะไปค่ะ เพราะเขาเห็นว่าบางทีการไปต่อกับคุณมันอาจจะไม่ได้มีอะไรดีสำหรับเขาเลย ทีนี้เรามาดูคำแนะนำกัน คำแนะนำคือคุณน่ะควรจะให้โอกาสเขาใหม่ได้แล้ว คือมองเขาเป็นอีกมุมหนึ่งที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่ว่ามองในลักษณะที่เขาแย่มาในอดีต เราก็ยังมองในอดีตของเขาว่าเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็เอาไปตัดสินเขาแล้วว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่ความเป็นจริงอะค่ะ มันเปลี่ยนกันได้ เราไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสกับอดีตเสมอ เรามาโฟกัสกับปัจจุบันดีกว่าไหม และความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้น ถ้าคุณกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา ในลักษณะที่ไม่ต้องสนใจอดีตของเขาเลยค่ะ นี่ไพ่ตก โอเคนะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร คลิปนี้เป็นยังไง คอมเมนต์บอกได้ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวอยู่ข้างล่าง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ